สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับคลิปบ่าวลาวอีกแล้วครับ โอ้ ดอกกาลปพฤกษ์ งามงามพี่น้อง งาม สวยงามพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาว ที่นี่คืออำเภอวังน้ำเขียว เส้นทาง 304 ครับ เดี๋ยวเฮาสิยูเทิร์นพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้อากาศเป็นหมอกๆ เนาะ ควันพิษบ่ บ่จักพี่น้อง สิบ่ค่อยแนมเห็นบรรยากาศปานใดเนาะ ที่ชิดขวานี่ก็คือสิจะยูเทิร์นครับพี่น้อง จะยูเทิร์นรถกลับ นี่คือเส้นทาง 304 พี่น้องเอ้ย เดินทางมาจากปราจีน อำเภอกบินทร์บุรี วู้นมาทางพุ้นละกรุงเทพฯ พี่น้อง มาทางฉะเชิงเทรา เส้นนี้เป็นเส้นตัดระหว่างภาคตะวันออกไปเชื่อมต่อภาคอีสานครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลาวสิยูเทิร์น ดอกกาลปพฤกษ์งามพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สวยงาม พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศถนนหนทาง จะเข้าไปแหล่งของเจ้านาย บ้านเจ้านายครับ กามอนเต้ เพิ่นบ่ได้เปิดให้คนเช่าเด้ เพิ่นเปิดให้เฉพาะเลี้ยงครับ เลี้ยงสำนักงานต่างๆ ที่จะเข้าไปสัมมนาหรือทำกิจกรรมต่างๆ ครับ แต่ว่านี่ก็สิบ่พาไปเบิ่งหม่องหั้น แต่ว่าสิพาไปเบิ่งเส้นทางไปครับ ว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แดดจัด กล้องสิแนมเห็นบ่นี่คือมืดตื้อแท้พี่น้อง แดดมันย้อนแสง เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้าย ของวัดหลวงพ่อคูณ 2 ครับ ทุกคนอาจจะเคยมาแล้วเนาะ วัดหลวงพ่อคูณ 2 นี่ครับ อันนี้เลี้ยวซ้าย ไปทางผาเก็บตะวันพุ้นละพี่น้อง นี่คือเส้นทางหลวงชนบท 3138 ครับพี่น้อง เส้นนี้คือเส้นไปทางผาเก็บตะวัน มันจะเป็นหมอก หมอกแบบจางๆ นะพี่น้อง มันคือจั่งอากาศบ่เปิดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แนมบ่เห็นบรรยากาศปานใด คือเส้นทางหลวงชนบทครับ ไปสิ้นสุดพุ้นละ ผาเก็บตะวันพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายแยกหลายบ่อนเนาะ ไปตามหมู่บ้านต่างๆ ล่ะพี่น้อง แต่เส้นทางนี้ก็สวยงามไปอีกแบบครับพี่น้อง ทางซ้ายมือคือทางให้ขี่มอไซค์ขี่จักรยานพี่น้อง เพื่อให้ความปลอดภัยของประชาชนอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ถือว่าบรรยากาศแบบบ้านๆ ธรรมชาติ อย่างสวยงามพี่น้อง ถือว่าดีครับ ภูเขาบ่เห็น อู้ แนมเบิ่งไกลๆ พี่น้อง มันแบบ อากาศบ่เปิดเนาะ เป็นคล้ายๆ ว่าฝุ่นครับ ฝุ่นโคราชก็ถือว่าร้ายแรงนะปีนี้เนาะ ท้องฟ้าบ่ใสบ่โปร่งครับพี่น้อง เดินทางไปเรื่อยๆ เบิ่งบรรยากาศนำข้างทางพี่น้องเอ้ย เส้นทาง 3138 ทางหลวงชนบทครับ แยกออกมาจาก 304 อำเภอวังน้ำเขียว นี่ก็เส้นออกมาเป็นแหล่งที่ว่าที่ไปผาเก็บตะวันเนาะพี่น้องเนาะ สิมีรีสอร์ทหมู่บ้านตามที่สถานที่ต่างๆ ส่ำได้พาพี่น้องมาเที่ยวนำล่ะพี่น้องเอ้ย เราจะไปดูบรรยากาศ โอ้ มีฮอดคำชะโนดวังน้ำเขียวพุ้นเด้พี่น้อง คำชะโนดวังน้ำเขียว นี่อยู่ขวามือ เป็นพญานาค เป็นวัดบ่จักพี่น้อง เส้นทางบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีไล่ทางยาวไปตลอดครับ เส้นทางมอไซค์จักรยาน ข้างซ้ายมือ ทางนี้มียาวไปเลย ยาวตามทางไปนะพี่น้อง พู้นภูเขาเนี่ยบ่เห็นพี่น้อง มันหมอกจัดโพด หมอกควัน หมอกฝุ่น เฮ็ดบ่ให้แนมเห็นบรรยากาศอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย ทางที่มีภูเขาลูกใหญ่เทิงข้างหน้า เส้นทางนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ต้องซูมถึงจะเห็นพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละ ซูมประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างทาง ถือว่าความสวยงาม คันอากาศเปิดสิแนมเห็นสีเขียวขจีเลยพี่น้อง ภูเขาสิแนมเห็นชัดอยู่ อันนี้มันหมอกปิดบังบรรทิวทัศน์ไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศข้างทางก็สิประมาณมีหมู่บ้าน มีรีสอร์ทครับพี่น้อง ถือว่าเป็นแหล่งที่พัก สถานที่ท่องเที่ยวครับ ทางซ้ายมือเป็นสวนดอกไม้พี่น้อง เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเขาชม เสียค่าบัตรเข้า โอ้ย คือมาปาดข่อยเขาสิเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย ขับรถบ่ดีเด้ นิสัยแนวนี้ ไป พาพี่น้องชมบรรยากาศต่อไปพี่น้อง โอ้ย ทางพุ้นเป็นสวนดอกไม้ครับพี่น้องครับ นี่บ่เห็นดอก นักท่องเที่ยวหลายอยู่ตัวนี้ ก็น่าจะจัดงานครับ แต่ว่าพาพี่น้องพู้นขึ้นไปเที่ยวภูเขาพุ่นละ บ่ถึงภูเขาดอก มันไปขึ้นกับผาเก็บตะวันมันก็หมอก บ่ค่อยแนมบ่ค่อยเห็นภูเขาพี่น้อง เป็นวิวบรรยากาศหน้าผา ผาเก็บตะวันก็ได้ ถือว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างทางกันแล้วกันพี่น้อง เส้นทาง 3138 ทางหลวงชนบท เส้นไปตามทางหมู่บ้านพี่น้อง ไปตาม ส่วนแหล่งท่องเที่ยวก็บ่ค่อยเข้ามาไกลปานนี้ครับ ส่วนมากก็สิไปทางวังน้ำเขียวมากกว่าครับ ทางพุ่นมันสิโอเคกว่า เพราะว่าทางนี้ส่วนมากก็สิเป็นฟาร์ม เป็นไอ้ประมาณฟาร์มเห็ดส่วนมากครับ เส้นทางถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวยงาม มีฮอดสะพาน เฮ็ดฮอดสะพานให้รถมอไซค์ รถจักรยานผู้ใดพี่น้อง ฝั่งซ้ายมือ โอ้ย นี่คันอากาศเปิดนี่สิงามอยู่พี่น้อง นี่คือตะวันรีสอร์ท โอ้ย มีคลองน้ำธรรมชาติ สวยงามครับ นี่คือถนนในหมู่บ้านครับพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้ ถือว่าเจริญ บรรยากาศดีครับ นี่ โอ้ มีแหล่งน้ำพร้อม แหล่งน้ำกลางหมู่บ้านเลยพี่น้อง เป็นภู เป็นเนินสลับซับซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเนิน เป็นค้อย เป็นเนินสลับซับซ้อนพี่น้องเอ้ย ถนนเข้าป่าเข้าไฮ่พุ้นละ ถนนเข้าไร่เข้าสวน เอาละครับ บ่าวลาวก็สิพาเลี้ยวเข้าไปทางฟาร์มวังน้ำเขียว ก็สิบ่มีหม่องเที่ยวหลายดอกแถวนี้ครับ ส่วนมากก็เป็นไร่ เป็นบ้านพักเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง แต่หม่องนี้ก็ปลูก โอ้ ก็ปลูกกะหล่ำ บรรยากาศดีครับ คันอากาศมันเปิดนี่งามเลยนี่พี่น้อง มันก็ปลูกกะหล่ำเขาเก็บขายแล้ว สวนกะหล่ำครับ ทางนี้คือเป็นทั้งฟาร์มทั้งสวนพี่น้อง โอ้ย ที่อันอากาศบ่เปิดเนาะ เปิดสิเห็นวิวงามอยู่เด้ มันเป็นขาวๆ มนๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย แนมบ่ชัดบ่หยัง เบลอๆ ไปเลยพี่น้อง เบิ่งแต่สายตาบ่าวลาวแนมก็แนมบ่เห็นปานใด เป็นหมอกเป็นอันนี้ควันไปเลย เขาเผาป่าหลายเนาะ บางเทื่อก็ไฟไหม้ป่าแน่ บางเทื่อก็เผาอ้อยแน่พี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน มาสุดแค่นี้แหละพี่น้อง อันทางนี้สิเป็นขึ้นวัดป่าแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี สวัสดีครับ